สวัสดีครับคุณธนพัฒน์ เขาบอกว่าให้มามอบเสื้อ ONE TU ให้คุณธนพัฒน์ ในฐานะที่เป็นตัวอย่างที่ดีของบุคลากรของสถาบันภาษา ทำงานโดย ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย เห็นแต่ประโยชน์ส่วนรวมไม่เคยนึกถึงประโยชน์ส่วนตัวเสียสละทุกอย่าง ก็มาชื่นชมด้วยความจริงใจแล้วก็ยินดีคุณธนพัฒน์ด้วยครับ ขอให้เป็น ตัวแบบที่ดีให้กับบุคลากรหน่วยงานอื่นๆด้วย
ตกใจมาก <laughs> ไม่คิดว่าจะเป็นเรา ปลื้มใจมากครับ
พี่มองว่าอะไรสำคัญในการทำงานคะ
เราก็พยายามเป็นมิตรกับเพื่อนร่วมงานทุกคนให้ความช่วยเหลือ หรือแม้กระทั่งเราต้องไปขอความช่วยเหลือจากใครบรรยากาศความร่วมมือทุกอย่างเลยครับ มันจะได้กลับคืนมา ผมคิดว่าเราเป็นส่วนหนึ่งด้วยกันทั้งหมดของธรรมศาสตร์ อยากให้ประชาคนธรรมศาสตร์นะครับเป็นมิตรแม้แต่ว่าจะต่างคณะต่างตำแหน่งถ้ามีอะไรช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้ ก็อยากให้ช่วยเหลือเกื้อกูลกันเพื่อให้ทิศทางของมหาวิทยาลัยไปถึงเป้าหมาย